最強です。なるほど、なるほど。
เชี่ยแฟ
เกม
เชี่ยแม่งฟันแน่นด้วยสัตว์
ได้ปลาตัวใหญ่ครับผม
เอายังไง
ปี
ตีล่ะ เอามึงว่า
อะไรตะ ตะขอบมีอยู่ไม่ใช่เหรอซื้อมาเมื่อกี้
ตะขอมี
แต่ทุน
แต่ทุน คอยหาเก็บเอาถ้าจะอยู่ต่อ
เอาไงล่ะมึงอ่ะ
กลัวได้หมดอ่ะ
กูก็ได้หมด
งั้นเดี๋ยวกูไปหาทุนมึงมาตะขอ
ตะขอบไม่ไหน
เป็นตัวเล็กดีกว่า
เฮ้ยแต่ตัวนี้มันใจเลยเพื่อนสะดวกนะสะดวกนะ
หรือว่าเอาตัวใหญ่ดิ
เฮ้ยแต่
มึงว่าตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ใส่ใส่เดินเยอะๆแต่แล้วเพิ่มเริ่ม ตัวใหญ่จัดอะ
เฮ้ยแฟร์ทุนกูเห็นอยู่ปะ ทุนนู่นอ่ะ
ไม่เห็น ทำไม
ปลิวไปกับลมละ
ไปแล้ว จมปากันจมปากันโอ้โอ้ ตกปากัน ใช้ชีวิตอยู่กับปา อยากจะตกปลาทุกๆวัน อยู่กับปลาไปนานๆ อยากจะอยู่กับเขาอยู่จานปี รอยยิ้มหัวเราะไออุ่นกอดนั้น ทำให้ฉันคิดถึงเธอ แสงแดดยามเช้าตอนเราตื่น นอน น้ำเสียงของเธอที่เอ่ยปากถาม เป็นยังไงเธอเลยไหมใจของฉันมันอยู่ทุกวัน เราภาพจำนั้นยังไม่ไปไหน ในหัวใจของฉันไม่เคยลืม ใส่แล้วเกม มึงสลัดดินสอเหรอ ไม่เอาเนี่ยเกมเนี่ย อะไรเนี่ย ปาดน้ำตาพี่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 สิบห้าห้ายี่สิบคนนะครับกดกดไลค์กดติดตามให้ผมพวกผมด้วยพวกผมต้องการสมาชิกในชมรมครับพี่ <laughs> ผมอยากจอมเพราะผมอยากจอมปลาอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะผมต้องการกำลังใจผมจากพวกพี่นะครับผม ผมขอร้องครับพี่ขอร้องครับพี่ฮะ
ที่ประมาณไหนวะเพื่อน ประมาณนี้นะ
ประมาณนั้นเลยเพื่อน
เมื่อกี้ที่ตก
ไม่ประมาณนั้นแหละ ไม่ลึกมากไม่ไม่ ไม่ ไม่ลอยมาก
เดี๋ยวเรารีวิว
อยากจะมีใครสักค
รีวิวรีวิวทุ่นรีวิวทุ่น
น โอ้โหนี่ครับนี่คือทุ่น ทุ่นที่เอาไว้ใช้จับปลาชะโดนะครับผม
พ่อมัน
อะไร
ใช่พ่อมั้ย
ไหน เออใช่ใช่ ปะ ปะ ลุงเอ๋ ได้ยัง
ปลาตอง
ปลาตอง
ปลานี่ไม่มีนะ
มี
ไม่มีนะปลานิ่นปลาอย่างนี้ไม่มีนะ
เอ้ย เอาทุ่นไว้สูงอยู่
นี่ปลานิ่นปลาอย่างนี้อยู่นะ
เออรอกันกะใจเย็นกะ ไอ้ยัง ฮะ
ขึ้นมาพ่อมาแล้ว
ตอนแรก ตอนแรกไม่อยู่นี่หรอกไปอยู่นู่น แต่มันจะได้ไงก็เลยมาอยู่นี่แทน คุณอนาคตไกลมา ไอ้เกมง่ายติดนะเห็นเนาะไส้เดือนน่ะ ก็มาปั๊บเอาโทรศัพท์มา
นะต้อง ฮะ
โทรศัพท์เลย
เรื่องนั้น
เฮ้ยคนดูยี่สิบคน กดไลค์กดติดตามผมด้วย
นี่ต้องเป็นสิ่งเดียวนะเมื่อกี้น่ะต้องเป็นสิ่งเดียว มันจะดีกว่า เป็นสิ่งเดียวนี่ นั่งสบายสบาย นั่งสอง
เอามามาโยนไปติดต่ออย่างเดียว
แต่
โคตรมึนอ่ะเบ็ดโคตรมึนอ่ะ
ขาดละ
เออมันออก
ไม่ขาดแล้วตัด
มันตัดขวาง
ตอน
ผู้พี่ครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมผมจะจ่อมไปปุ๊บกินดูอีกสี่ปีเลยพี่ จะไป
ต่อละต่อละต่อละ
ตอนอย่างส้นมันต้องจมไอ้เกม ทุ่นมาจมมานะพอกินเปล่า ทุ่นมันต้องดิ่งเจ๋อ
ตะกี้จะมาเพ่โอ้รถติดนะขนาดเนี้ย
เนี่ย
รถจนกันแก บอกอ้อม
แหมล่ะมาไกลอยู่
ไปอ้อมมาทั้งหมดเลยมาเพ่ <laughs> ก็มัน รถติดปุ่นเราสี่แยกปุ่นอ่ะ ไปไม่ได้อ่ะ
ตรงเนี้ย
ตรงนี้ไม่จนแบบที่สี่แยกเนี่ย
อืม
โอ้ปลาซิวนะขนาดเลยอ่ะ
ซิลน่ากะพอ
โอ้
เยอะมาก
ปลาซิวนะขนาดอ่ะ
นี่ก็ปลาซิว
ไอ้มีปลาดินอยู่นั่นเนี่ย
มีกะตะกี้มันกินลูกปลาซิว
นี่ไงขึ้นมากินอยู่เลย
เนี่ย ปลาปลาไหนมีนักขนาดเนี้ย สมบูรณ์ขนาดเลยนะ
ลงไปเลย เนี่ยน้ำอ่ะวัดดูแล้วประมาณเนี้ยข้อตีนเนี่ย
ไอ้น้ำมันน้อยไอ้คิปเปอร์มันอะสูงขนาดนั้น
เออพอง่ามทีนี้พอเหลือก็เหลือก็หัว อ่ามีก็ปลาซิวน่ะ
โอ้
รูปๆลับๆน่ะ
เอาให้ปลาซิวมาใส่แพ็ค
มาอ่ะเอ็น
ได้ปลาซิวนักแน่นอนนั่นเนี่ย
เอ็นดูมัน
ร้อยแต่หมดแล้วปลาซิว
นี่ก็คือเนี่ยแถวเนี้ย
เพี้ยวมันเนี่ยเต็ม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 ว่า
เพี้ยวอย่างเพี้ยวไปกับน้ำแล้วกะไอเกมว่ายน้ำมันเป็นแฮม
ว่า
เกมลงน้ำทีนี้ไปกับน้ำแล้ว
ไม่ถูกกันเยอะหน่อยเจ๊หรอก ไม่ถูกเจ๊ อ๋อ
เวียกดไลค์ให้ผมด้วยกดติดตามด้วยนะครับ
ปลาซิวนักขนาดร้อยเต็ม
ทักทายได้ครับพวกพี่ทักทายได้ พวกพี่ทักทายผมเถอะ เกมคิง
แต่พอมันผูกถ้าหมู่บ้านนะมานั่ง ใช่ดีมานั่งตอบน้ำในในนั่งในหลับแปลกที่ที่นั่งนะครับ
เนี่ยพวกนี้มันมีง่าย ใส่แหน่ก็ไม่รู้นะพ่อได้เป็นร้อยตัวละ
เอ้ย เอ๊ะ
หืม
ไอ้บัวให้มา สอนเนี่ย
อันไหน
มันเป็นที่แม่ มันจะครับ
เนี่ย
ที่ไอ้บัวมัน
ฝักบัว
ตะบัว ใช่ก่อน
เกมไปกับน้ำไม่เอานะว่ายน้ำไม่เป็นนะ
เอา ครับ
เออนั่นน่ะเอาอันนั้นไม่ใช่อันนั้น
เอาดอกเหรอ
ครับเอาตึงเอาตึงตึงฝักเนี่ย ครับ
เฮ้ย เสียโคตรแฉลงอ่ะ โคตร
ตะกี้เห็นมันตอด ครับ
ได้แค่ตอด
ตะกี้เห็นตอดซึ่งจะดีตอด
ใจเย็นก่อนว่าทุนนี่มันค่อยได้ประสิทธิภาพ
เส้นเดือนหมดแล้วกันอ่ะ
มีอยู่
เส้นเดือน
มันมันเอ้ยไส้เดือนมันนอนอะไรอีกเกมเดี๋ยวมันออก
โอ้
โอ้โหชะโดนั่นน่ะ
เอาเนาะ
อ่า
ลากไปขำอะไรกันนะ
ติดคือ
ลากไปขำอะไรอย่างเงี้ย
ตีเดิมเห็นละว่าเห็นเนาะ
เดี๋ยว
ว่าเห็นเนาะ
เดี๋ยวพวกเอาไอ้ที่ตะขอนะมาเที่ยวนะก็ก็ก็นะ ป่ามีนั่งนั่นเนี่ยป่าเคยมีอยู่
ก็เอาแฉลงมาดิ
นั่นนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้ป้อเลยนะ
ไม่ถึงเลยครับ
โดดลงไปแม่ง
ดึงมาเถอะดูมันดึงมาขาดดึงมาเลย
มาฆ่าอย่างน่ะป้อมาเห็นนะไปเดินตรงนั้นน่ะ
เออดึงมา ไปถอดเตียวลงไปไป
มาเอาไอเปิ้ล
ไปแล้วที่สอง
ปิ๊กบ้านเถอะไป
ไม่มีทุนแล้ว
ปิ๊กบ้านละ ไปแต่เดิน
ไม่ว่าอะไร
<laughs>
แต่เดือนนี้
เอาเฮียนั่นเอาไปก่อนเลย
เหลือเยอะอยู่นะ
มึงไม่เอาอ่ะ
นี่จะลงไว้ไหนก็อยู่หัวเลย
เอาเลี้ยงไหมไง เย่ปิ๊กบ้านครับผมได้มาสองตัว
แล้วผมเลยไปไหนเนี่ยเดี๋ยว
อืม
แล้วผมเลยไปไหนเดี๋ยว
ไม่ไม่ไปไหน
พวกพ่อผมจะไปไหนเดี๋ยวพ่อ มาก่อน อืม เก็บมาไปไหน
เพราะว่ามาเอาไปมันก็งับแปลงอย่างเดียวพี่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 สองคนอ่ะกดไลค์ให้ผมด้วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับจุ๊บๆ กดไลค์เลยพี่ผมจะปิดไลฟ์ละผมจะปิดไลฟ์แล้วกดไลค์ให้ผมหน่อย
ไปเดี๋ยวมา
ปิดไลฟ์